โอ้โหเต็มถาดท่านผู้ชมมาเจมาสักตัวเอออย่างนั้นแหละโอ้โหอย่างนี้โซเบอร์เลย โซเบอร์เต็มถาดท่านผู้ชม
แค่นี้เองที่ผมแจ้งตำรวจอ่ะผมแค่ร้องเพลงว่าอะแฮะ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 เข้ามาสิอะแฮะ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 เข้ามาสิ
ครับวันนี้เราพบกับป๋าหมอผมหมายเช่นเคยเรามาเจอกันที่กิเรนกิเรนนะปลายปลายที่แปดพันกะโหลกเหมือนเดิมมาไป test ไปที่ร้อยยี่กะโหลกซิเป็นไง ไปร้อยยี่กะโหลกชิวๆนะฟิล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 ฟรีสไตล์ไป สองร้อยกะโหลกโอ้ยไปสามร้อยกะโหลกเลยดีกว่าแบบร้อยยี่กะโหลกไปไง เออมาดิ ชึงชึง ไปสี่ร้อยกะโหลก ชึงชึงหน่อยชึงชึงหน่อยเออ ชึงชึงหน่อยชึงชึง ไม่ชึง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 เลย ชึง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 แฉบชงชงชึงชึงโช อะโชชึงชึงแฉบ ไม่ชึงช้างชึงช้างชึงช้างเลยไม่ชึงช้างชึงช้างชึงช้างก็ไปดิ ไม่ชึงช้างก็ไปเลยหกพันก็ไปเลยวัดไปเลยท่านผู้ชม วัดไปเลยมาดิ มา อย่าให้เสียชื่ออุ้ยสองสี่ห้าท่านผู้ชมจะบอกว่าเต็มฐานนะมาดิมาดิอุ้ยจริงด้วยท่านผู้ชมสองสี่หกโอ้โห โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห เบอร์สี่โอ้โห โอ้โห เพิ่งเคยพบเคยเจอท่านผู้ชม ไป แปดหมุนเบอร์สี่รู้เรื่องท่านผู้ชม รู้เรื่องโซเบอร์แน่รู้เรื่องโซเบอร์รู้เรื่องโซเบอร์ไป ไปโซเบอร์โซเบอร์ไป อาฮ่ามาเลยมาเลย บึงบังเมื่อไหร่อะบึงบ่งแน่บึงบังก็บึงบ่งโอ้โห ท่านผู้ชมเต็มถาด โอ้โหจีเลนของแท้แท้แท้วะ โอ้โห โอ้ยขึ้นทีละพันกะโหลกพันกะโหลกอะท่านผู้ชมดูดิ อือหือ ไม่เคยพบไม่เคยเจอโอ้โห จะอะไรขนาดนั้นท่านผู้ชม สี่พันสองร้อยกะโหลกท่านผู้ชมโอ้โหไม่เคยพบไม่เคยเจอ เอาดิเอาดิเอาดิไป สามเบ็ดเบอร์แล้วสามเบ็ดเบอร์แล้วท่านผู้ชม โอ้โห บึงบังหน่อยบึงบังหน่อยเว้ยท้ายพายุหน่อยท้ายพายุหน่อย เร็วเร็วเร็วท้ายพายุเออนี่แหละเต็มถาดอย่างนี้แหละโอ้โห ท่านผู้ชมผมกลับมาแล้วป๋าโมกลับมาแล้วอู้หู มาเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบกะโหลกมาดิมาดิ อืมท้ายพายุท้ายพายุโชว์หน่อยดิ เออนั่นแหละท่านผู้ชมโอ้โห ตีเบ็ดเบอร์แล้วด้วยโอ้โห ท่านผู้ชม สามพันสี่ร้อยห้าหกกะโหลกอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชม อะไรมาคือเบอร์หมดอ่ะตอนเนี้ย สี่สิบเอ็ดเบอร์อ่ะท่านผู้ชม โอ้โห สุดในรุ่นนะท่านผู้ชมป๋าโมกว่าป๋าโมกโคตรชอบเลยอ่ะ ป๋าโมกขอวัดหน่อย วัดแบบว่า ไหลไหลไหมข้างนอกเป็นไง เช็คนอกหน่อย เช็คนอกหน่อยเผื่อนอกจะเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผา อือไม่มีอะไรเลยนะ อ่า อือหือ มาหน่อยมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย ป๋าโมกพร้อมสู้พร้อมชนหมดไปดิโอ้โหเต็มถาดท่านผู้ชมมาเจมาสักตัวเอออย่างนั้นแหละโอ้โหอย่างนี้โซเบอร์เลย โซเบอร์เต็มถาดท่านผู้ชม โอ้โห ข้างนอกยังเชี่ยวอ่ะอุ้ย เกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม โอ้โห สองหมื่นสามสี่ร้อยกะโหลกท่านผู้ชม โอ้โห ป๋าโมกพอเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดคอมเมนต์มาแล้วอยากให้เล่นเกมอะไรบอกมาเลยนะ ป๋าโมกขอพักผ่อนก่อนไปเจอกันที่สมุยครับผมเจอกันครับจุ๊กรู